สวัสดีค่ะพี่น้องสวัสดีจ้ามื้อนี้มาพบมาพ้อกับมาดามฮ่องกงอีกแล้ว มื้อนี้สิพามาเบิ่งแต่ละมื้อแต่ละ day ของอั่นมาดามฮ่องกงเฮ็ดหยัง มื้อนี้ได้โอกาสสิ สิล้างอั่น เขาเอิ้นหยังล่ะ ล้างพรมจ้ะล้างพรมที่ปูอยู่พื้นบ้านอยู่ในห้องอะเนาะ พอดีมันเป็นพื้นอ่ามันมันเป็นช่วงอั่นพรมสั้นสั้นเอามาปูนำพื้นน่ะจ้ะ ได้เวลาแล้ว มา มาเบิ่งกันจ้ะมาเบิ่งกันว่า มาดามเลา <laughs> มันสิล้างอั่นสิอั่นซักพรมเลาอั่น แบบใด เนาะ แบบสไตล์ของมาดามนี่ล่ะจ้ะ เอาไปไปเจอกัน แบบนี้เลยจ้ะเอาน้ำ เอาน้ำสาดลงก่อนเพิ่น น้ำลงพรมเปียกเลย แบบนี้จ้ะ นี่คือคืออั่น สไตล์ของมาดามฮ่องกงเด้อจ้ะ ก่อนเราสิลงน้ำยาเราก็ลงอั่น เอาน้ำสาดใส่ให้มันเปียกก่อนเนาะ สิบ่ได้อั่น สิได้เฮ็ดง่ายง่ายเนาะค่ะ ถูค่ะ โอเค ต่อไปเราก็มาลงน้ำน้ำยาเนาะจ้ะ น้ำยานี่ผสมไว้แล้ว น้ำยาซักพรม ก็สิเอาอัน ไม้อันนี้ล่ะจ้ะ ไม้ขัดเรานี่ล่ะ ไม้ขัดเรา ขัดไปให้มันเปียก มีเวลาเด้จั่งสิได้ซักจ้ะ บ่แม่นว่าเฮ็ดดู๋ เฮ็ดดู๋บ่ได้ มันงานมันหลาย งานบ้านนี่ล่ะ บ่แม่นงานแนวอื่นดอก งานบ้านงานบ้าน ไป นี่จ้าแล้ว โอ้ย ต่อไปก็สิสาดน้ำต่อจ้ะ สาดน้ำออกค่ะ สาดน้ำสาดน้ำออก มันก็สิไปมาดามฮ่องกง บ่มีแม่บ้านก็ต้องเฮ็ดเอง งานบ้านเราก็ต้องเฮ็ดของเราเอง งานงานเราก็ต้องเฮ็ดเอง งาน คนอื่นมาก็ถูกใจเนาะ เราเฮ็ดของเราเองมันถูกใจเราก็ให้เราเองหมดเนาะ เราก็เฮ็ด เราก็อย่าไปเอาผู้อื่นมาให้เพิ่นลำบากใจ รู้อยู่ว่าเขาเฮ็ดบ่ถูกใจก็บ่จ้างเขาจ้ะ เจ้าของเฮ็ดเองถูกใจเจ้าของเอง บ่ได้ซักดู๋ปานใดเด้อจ้ะ เพราะว่า คันสิซักพรมแต่ละเทื่อนี่เราต้องตั้งท่าเราดีดีเลยมันเมื่อย มันบ่แม่นมีผืนเดียวเด้อค่ะ สามสี่ผืนพู้น มื้อละผืนสองผืนพู้นเดะ แต่ว่างานอื่นเราก็สิเฮ็ดนั่นนะ เราก็บ่แม่นว่าเราสิว่างแต่พรมมื้อนี้ก็สิให้มาเราจักเฮ็ดหยังแหน่ คันว่า เวลาเวลาว่างเราเหลือพอเราก็ ใช้เวลาตรงนี้ให้มันเกิดประโยชน์จักหน่อย เพื่อว่ามื้อรุนมันสิบ่ได้หนักหลาย เฮ็ดงานบ้านเป็นงานจุกจิกเนาะจ้ะ ก็เราต้อง ค่อยค่อยเฮ็ดของเราไป อันไหนที่เรา เฮ็ดได้แบบว่า พอเราแบ่งเวลาได้เราก็ต้องแบ่งเด้อจ้ะ โอ้ยก็ขี้คร้านเดะ แต่เราก็ทนเห็นบ่ได้กับความที่มันแบบต้องเฮ็ดให้มันแล้ว ปล่อยถิ้มไว้เป็นหน้าที่เราคือเก่า เราก็ต้องเฮ็ดให้มันแล้วเพื่อสิบ่ได้รำลีรำไรเนาะจ้ะ เราสิบ่ได้รำลีรำไร ถ้าเราซักอันนี้แล้วครบเบิดสามสี่ผืนที่เรา ต้องตั้งตั้งไว้ว่าสิล้างให้มันหมดสิซักให้มันหมด เราก็ ก็บ่หนักปานใดดอกงานบ้านมันก็ธรรมดาอยู่แล้ว ตื่นมามันต้องเฮ็ดอยู่แล้วงานบ้าน ซักผ้าถูบ้าน เฮ็ดกับข้าวล้างจาน กวาดปัดถู ถูบ้าน ถึงเวลาเราสิมาเฮ็ดให้ซักอันนี้เราต้องใช้เวลาแหน่ เพราะว่ามัน มันคือล้างจานเนาะจ้ะ เราต้อง ล้างจานแล้วมันก็แบบนี้เราเฮ็ด ต้องเอาไปตากอีกเด้ พรมถูพื้นไอ้ย่างธรรมดาเฮานี่แหละจ้ะมาเบิ่ง เพียงแต่ว่าเฮาว่ามัน บ้านหลังใดที่ปูพรมแล้วมันสิอับเชื้อนะแม่แต่ว่าฝุ่นมันหลาย เฮาก็ต้อง รู้จักต้อง ใช้เวลามัน ฝุ่นหลายแล้วบัดนี้ เราก็มองบ่เห็นเพราะมันอยู่ในพรมเนาะ ก็คือสิเกิดเชื้อฝุ่นเชื้อหยังมาแล้วมาดามเฮา ว่าแต่พื้นสะอาดสะอาดบ่แม่นเด้อจ้ะ พรมนี่ล่ะคือตัวเก็บเชื้อโรคเด้อ รักษาความสะอาดมัน ตากก็สิอัน ราวประตูหน้าบ้านนี่ล่ะจ้ะ แล้วจากการล้างตัวนี้แล้วเราก็สิ รื้อไปใส่ รื้อไปใส่อัน ราวหน้าบ้านเลย มื้อนี้สิล้างสองผืนนะจ๊ะ ล้างพรมสองผืนมื้อนี้ คือมาดามเสร็จแล้วมันคือเด้อ ต่อไปก็สิตากเลยจ้ะ แขวนแล้วก็สิล้างอีก โชคแต่ดีว่า มีอัน ประตูหน้าบ้านมันยาว พอสิวางได้สองผืน ไปเด้อบัดนี้เอาขึ้นไปตากแล้วเด้อจ้ะ ไปเบิ่งมาดาม เห็นวิธีเลย เฮ็ดวิธีนี้ แนวนี้จ้ะ น้ำไปให้มันหนักเลย หนักอยู่เด้อจ้ะหนักอยู่เด้อ จ้าตามมาตามมา ขาดแล้วพี่น้อง ขาดหน้าบ้านแล้วแล้ว ป้าก็ต้องล้างอีกรอบนึงจ้ะ ล้างอีกรอบนึงเด้อ แล้วล่ะจ้าแล้วล่ะจ้า สวัสดีค่ะแล้วละพื้นหนึ่งแล้วนี่เด้อ